สบายดีทุกคนมื้อนี้ยังยังอยู่ป่าหากลับมาฮอดเป็นมือที่สองฝนตกนะมื้อนี้นี่บนนอนเฮากะนอนอูเลยแต่ละคนพูนมืดฝนยังมาอยู่ได้พูนนะนี่บนนอนเฮากะถือว่าผูกเลี้ยงไว้เลยเด้เลี้ยงกันนอนเลยเมื่อคืนนี่เป็นได้สบายดีอยู่บ่นอนเมื่อคืนนี่
ก็เลย
<laughs>
คนที่เอานอนเท
เพิ่นนอนแคมได้ฟ้าแดดทางนี้ได้ซะ
นอนกลางเลยมันจะดีเลย
บาย
โอ้สุดแต่ดีเลย
มันจะดีเลยใช่ไหม
ผู้อยู่ทางกลางนี่บ่ติงเลยเมื่อคืนนี่
ฝัน ฝันตลอดเนาะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเสือห้อง ยังเชื่อนะห้องตลอด
ห้องเมื่อคืน
ห้องก็ขึ้นเชื่อห้อง
ว่าน้ำโหยขึ้นเมื่อก็ยามขนาดเนาะ
ตอนนี้ทีมงานเฮากะนั่งอ้อมขี่ตะไฟแบบห่างๆก่อน
แต่มิตรภาพเลย
เออ
ว่า
เบิดสภาพแล้วบ่
ไม่ใช่ว่าลงห้องแล้วมันสีเศร้า
จักแล้ว
โอ้เศร้าจากค่อยๆแล้วมาเป็นแห้ง
<laughs> แต่มีแต่นกนกห้องอะพ้นที่คอยอยู่เนาะ
เออ
เพิ่นในพานเพิ่นว่ามันสิเศร้าแล้ววะเศร้าจากค่อยๆเป็นแห้งบาดนี่เอ้าพูดนะโอ้แห้งหลายทุกคนเลยบัดนี้สิได้จากที่พักในจุดนี้ไปแล้วทุกคน
ห้องแล้วแห้งแห้ง
เพราะว่าอยู่ในจุดนี้นี่หากินค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันฝนตกนะ แต่ว่ามันบ่มีห้วยแถวนี้เดี๋ยวเราจะย้ายขึ้นไปทางด้านมดงามแล้วก็มันจะมีห้วยแล้วก็มีดง มันอาจจะมีสัตว์ให้เฮาล่าหรือว่ามีป่าให้เฮาหา เดี๋ยวเราจะเก็บที่พักของเฮาก่อนมื้อนี้แล้วก็ย้ายขึ้นไปด้านมดงามพุ่นแหละ ตอนนี้เฮาเก็บเครื่องก่อนทุกคนเลยตอนนี้ก็เก็บเครื่องขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิออกเดินทางเอาเดี๋ยวไปเจออยู่จุดหมายของเฮาทุกคน ด้านมดงามพุ่นแหละจุดหมายเฮามื้อนี้
เออยันวะ
ตอนนี้ก็ถือว่าฮอดจุดหมายแล้วทุกคนเลย ด่านมดงาม เฮาก็หาก็เคยมาได้ฮอดด่านมดงามนี่ หรือว่าบ่จักชื่อก็บ่ฮู้ ด่านมดงามนี่ก็เป็น
โอ้ด่านฮอดด่านมันงามเลย
เป็นโล่งแจ้งเลยเท่านี้ แต่ว่า อ้อมแอมนี่เป็น เป็นดง
บ่ไกลจากเขตเฮาเลย เพราะว่าเฮาจากทางมองแม่งแค่นี้ ตรงไปนี่มันจะ มันจะมีห้วยคำห้วยหยัง
ตอนนี้เราลงมาหาเบิ่งถ้ำนะ เบิ่งถ้ำหรือว่าบ่อน เฮาสิพัก เห็นพระแนดเพิ่นว่า มีถ้ำแล้วก็ สามารถที่จะพักได้อยู่แถวนี้ ใส่ โอ้ คักเว้ย คักอีหลีนี่ นี่ เออ ป้าบ่ ใช่ โอ้ใส่เบ็ดใส่มองแถวนี้ คักเลย ปอ โอ้ยคักเลยนี่ หุ่นป่าอยู่แถวนะ มาฮอดแล้วก็จัดแจงที่พักก่อนเลย เพราะว่าเฮาก็ยัง บ่แน่ใจนะยังย่านฝนมาอยู่ จัดแจงที่พักไว้แล้วก็โอเคละบัดนี้ เดี๋ยวเฮาสิลงไปหาใส่มองก่อน โอ้ โอ้เลิกเลิกเลิก วิทย์ขึ้นว่าตื้นๆพี่น้องเอ้ย จักสิถึกหรือบ่เพราะว่าน้ำในนี้ก็แห้งอยู่ โอ้ แต่เป็นตาสิมีปลาหลายอยู่เด้ เดี๋ยวหาใส่มองไว้อีกก่อนสักสองสามดัง อ่าเฮา ใส่มองแล้วแล้วก็ย่ามขึ้นมาเลยได้นี่นะ ไปบัดนี้เฮาสิพาลงไปเบิง ลงไปเบิงปลามอง โอ้เลิกเลิกเลิก อืม สองตัว อืม ตอนนี้เราใส่มองอยู่ในถ้ำเลย เดี๋ยวอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเราจัง เราจังคอยมายามเบิ่งนะทุกคน นี่อุ้ย จักมาจับตอนใดนี่ หาก็เห็นเลยได้นี่นะอู้ ตกใจอยู่ อันนี้หลายกว่าทุกคนเอ้ย กำจัดเด้ โอ้ป้านะบักหลายๆหนึงอยู่หันนะ อ๋อ นี่ป้าที่เฮา ไปใส่อันมองได้ลงไปยามรอบสอง นี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยได้นี่ ได้มารอบสองนี่สดๆเลย เอาเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปหาทีมงานเฮาก่อนบัดนี้ บ่จักว่าเขาเจ้าไปลัดแรงหรือยังเด้ ตอนนี้ ตอนนี้เฮาขึ้นมาหาทีมงานเฮาก็บ่เห็นไผละ สงสัยไปลัดแรงมันละเดี๋ยวเฮาสิ จีปลากินก่อนนะ จีปลาแล้วก็เดี๋ยวเฮาจึงลงไปเอาวัน มองที่เฮาใส่ไว้อยู่ทำเมื่อกี้นี่ เพราะว่าเฮาเห็นปลาน่ะโคตรหลายเลยทุกคนเลย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันจะหน่อยจีปลากินก่อน อืมตัวควันเนี่ยออก อืม จีแบบไม่ได้ใส่เกลือเลยนะ อืม อืม มันครับเลย อืม หวานปลาธรรมชาติเลยปลาซิว อืม จักปลาอย่างนั้นบ่จักชื่อมัน อืม จีแบบบ่ได้ใช้หยังเลย แซ่บ แต่ใช้เกลืออีกอะจะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเราปรุงก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าจี้ซื่อๆก็แซ่บแล้ว เคยแต่ยังน้อยนะ เวลาผู้ใหญ่เขาดูดน้องเนาะเรากับ ไปเอาปลาน้อยมาจีนะแซ่บ แต่ว่าอันนี้มัน ปลามัน ยามนี้มันแห้งมัน อืม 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 ครับ เดี๋ยวเฮาเฮาคุ้มไพ่ปะไว้แล้วก็เฮาจัง ลงไปยามมอง หลังจากที่มาแต่ยามมองก็สิไปหาลัดแรงคือกันนะ ถือตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันยามทั่วเด้ บ่รู้ว่ายังถืออีกหรือบ่ ยามมันก็ ดังนี่ก็ปกติบ่พลาดนะ แต่ว่าเฮาก็ยามไปได้หลายโตแล้วเด้ บ่ถึกบ่ถึก สรุปแล้วก็ได้ปลาสี่โต ห้าโต อ่ะโอเคทุกคนเลยคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายถือว่ามาหาใส่มองมาผู้เดียว ทีมงานก็พากันไปลาดแรงแหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคน อ่าสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมหรือว่าติดตามก็ขอขอบใจหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้อยู่หัวอยู่ห้องพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ